หลายวันนี้แม่ทัพหลี่เหยียนไปเฉิงตูอีกครั้ง เพื่อรายงานเรื่องคดีจูหลง ก่อนที่เขาจะกลับมา จะไปหาบ้านหลังหนึ่งนะ เอาแบบสงบสงบหน่อย ดูเหมือนเขาจะตกหลุมรักแม่นางหลิวจริงๆคณิกานางหนึ่งเข้าออกค่ายแม่ทัพทั้งวัน จะส่งผลไม่ดี
<laughs> เรื่องเล็ก ข้าจะทำให้แม่ทัพหลีพึงพอใจแน่นอน
ตอนนี้จะรับผิดชอบกองอารักษ์ มีเรื่องอะไรต้องคิดเผื่อหัวหน้าไว้ก่อนงานถึงลุล่วงไปด้วยดี
ข้าเข้าใจแล้วพี่เขย นี่ ที่หน่วยข่าวกรองเกิดเรื่องกับเกาถังปิงคงจะไม่ดีกับพี่เขยใช่หรือไม่
ในที่สุดเจ้าก็คิดเรื่องนี้ได้ ไม่เพียงส่งผลเสีย
หรือว่ายังมีปัญหาอะไรอีก
หัวหน้ากองวิเคราะห์ข่าวเป็นสายลับก๊กเว่ย เจ้าลองคิดดู นี่เป็นเรื่องใหญ่ของหน่วยเพียงใดรู้หรือไม่
ข้าก็เคยคิดนะแต่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เขยนี่สายลับนั้นแทรกซึมเข้ามานานแล้ว ไม่สำคัญว่าใครคือหัวหน้าหน่วยก็ใช่ว่าจะรู้ไปซะทุกอย่างนี่ยิ่งกว่านั้นหน่วยข่าวกรองเดิมยังมีหยางอีเป็นผู้บัญชาการอีกด้วยต่อให้อยากหาผู้รับผิดก็คงมาไม่ถึงท่านหรอกนะ
ที่ปรึกษาหยางอี ถูกถอดเป็นสามัญชน หากข้าไม่รับผิดเรื่องนี้ใครจะมารับ
จากความสัมพันธ์ของท่านกับแม่ทัพดีเหยียนตอนนี้คงไม่ทำให้ท่านต้องลำบากใจนะ
เจ้าจงไร้เดียงสานัก นี่ใช้กับการเป็นข้าราชการไม่ได้ ทุกอย่างเป็นผลประโยชน์ ขอเพียงเจ้ามีผลประโยชน์เท่านั้นเขาถึงจะปกป้องเจ้า เจ้าถึงจะปลอดภัยเข้าใจไหม
เข้าใจข้าเข้าใจ ขอบคุณพี่เขย
จวนมหาเสนาสู่ฮั่นเฉิงตู
มหาเสนาเชิญทุกท่านเข้าไปหารือ เชิญ
ทุกท่านไม่ต้องมากพิธีที่เรียกทุกท่านมาเพื่อหารือเรื่องยกทัพขึ้นเหนืออีกครั้ง
มหาเสนาข้าน้อยคิดว่าคงไม่ได้
เมื่อคืนทำนายจากท้องฟ้าทางเหนือจะเฟื่องฟู
ดาวศุกร์สว่างสองเท่าไม่อาจโจมตีได้ ท่านรู้เรื่องโหราศาสตร์ดี ใหญ่ต้องฝืนลิขิตฟ้า
ลิขิตสวรรค์เปลี่ยนแปลงเสมอไม่อาจยึดติด
ข้าก็ยังคิดเช่นเดิม หากมหาเสนายกทัพขึ้นเหนืออีกครั้งข้าจะนำยอดฝีมือไปเปิดทางที่เป่าจงไปทางบุรพาของเขาฉินเลาะหุบเขาจืออูมุ่งไปทางเหนือก็จะถึงฉางอันภายใน10 วัน เมื่อทัพเฉาเห็นเราบุกมาจะต้องทิ้งเมืองและไปที่หอเหิงเหมือนตี จากนั้นมหาเสนาจะได้ยกทัพใหญ่เข้าทางหุบเขา และปักหลักทางทิศประจำของเสียนหยาง
แผนนี้อันตรายเกินไป เหวินฉางกำลังดูถูกว่าเฉาเว่ยไร้ยอดฝีมือเหรอ หากทัพเฉาหลบอยู่กลางหุบเขาซุ่มโจมตีผู้บุกรุก ดักฆ่าไม่ให้ตั้งตัวหุบเขาจืออูเข้าง่ายออกยาก 5,000 คนของเจ้าคงตายเกลี้ยง
มหาเสนา ข้าน้อยไม่ได้กังวลเรื่องทหาร การยกทัพคราวก่อนของท่านผลลัพธ์พ่ายแพ้ แม้จะปราบหนานหมานได้สำเร็จแล้ว แต่ก็ใช้กำลังทหารไปมากเช่นกัน การต่อสู้อย่างต่อเนื่องคงไม่ใช่กลยุทธ์ในระยะยาว
จะว่าต่อไปสิ
หลังจากอดีตฮ่องเต้สวรรคตท่านก็กุมอำนาจทางทหารไว้ ว่าราชการแผ่นดินบัดนี้เกิดข้อครหามากมายในราชสำนักทั้งจิงโจอี้โจสองสกุลขุนนางใหญ่ต่างต่อต้านขัดขวางแม่ทัพหลี่เหยียนยิ่งสนับสนุนให้พิชิตตงอูทางใต้ฟื้นฟูแผ่นดินจิงโจใช้ยุทธศาสตร์แตกต่างจากท่านอย่างสิ้นเชิงหากตอนนี้ท่านยังหารือเรื่องยกทัพขึ้นเหนืออีกเกรงว่าจะเป็นเรื่องที่ยากลำบาก เข้ามาหน่อย
นายท่านมีอะไรครับ
มหาเสนาหารือกับเหล่าขุนนางเสร็จหรือยัง
ยังครับคงต้องรอสักครู่
เฮ้ย
ความเห็นข้า แตกต่างจากกงเยี่ยน ร่วมมือกับอูปราบเว่ยมันถึงเวลาแล้ว อดีตฮ่องเต้ยึดครองซีฉวน ที่เป็นหนึ่งในสามของใต้ล่า อาศัยเพียงผู้กล้าที่รวมตัวจากทั่วแผ่นดิน จึงมีความสามารถและเป็นรากฐานก่อตั้งก๊กได้ บัดนี้เปรียบเสมือนกระถางสามขาที่สมบูรณ์แบบ ทะเลทั้งสี่ค่อยๆสงบลงอาศัยความสามารถและทรัพยากรของเราก็ไม่เพียงพอที่จะแข่งขันกับเว่ยอูได้ สู่ฮั่นเราก็เหมือนกับแล่นเรือทวนกระแสน้ำ หากไม่เน้นเรื่องยกทัพขึ้นเหนือเป็นหลัก ไม่ถึง3 ปี 5 ปีจะต้องแตกพ่ายอย่างแน่นอน
สิ่งที่ป๋อเหมียวพูดตรงใจข้าจริงๆในใต้ล่ะ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ชาวเว่ยแกร่งแต่ต้าฮั่นเราอ่อนแอมายาวนาน ต้าฮั่นตกต่ำชาวเว่ยรุ่งเรืองสวนทางกันเช่นนี้รากฐานของอดีตฮ่องเต้ช้าเร็วก็ต้องถูกชาวเว่ยยึดครอง แต่สงครามครั้งนี้ มีโอกาสชนะ ข้า ได้รับพระเมตตาจากอดีตฮ่องเต้ให้ดูแลพระโอรส แม้ทางข้างหน้าอันตราย ก็จะสู้ไม่ถอย
มหาเสนามองการไกลมีสายตาที่เฉียบคมกว่าข้าน้อย
2 วันก่อน ข้าตั้งทัพอยู่ที่หุบเขาจีในเขาจี ไม่ว่ากำลังพล หรืออาวุธ ต่างเหนือกว่าเฉาเว่ย ไม่เพียงจับโจรไม่ได้ยังถูกโจรจัดการ เรื่องนี้ ไม่ได้ขึ้นกับจำนวนทหารหรือขึ้นกับกำลังของก๊ก แต่ขึ้นกับการตัดสินใจของผู้นำ ทุกท่าน ถือว่าสิ่งนี้เป็นคำเตือน
ขอรับ
ขอรับ
หน่วยบัญชาการหลี่เจียนสู่ฮั่นหนานเจิ้ง
จูเก๋อคงหมิง หารือเรื่องยกทัพขึ้นเหนืออีกแล้ว
นึกไปถึงว่าคนผู้นี้จะหมกมุ่นเอาการนะครับ
คดีจูหลงคลี่คลายแล้ว บางทีเขาอาจจะคิดว่า จะไม่มีปัญหาอะไรอีก สามารถวางมือต่อสู้กับเฉาเว่ยได้
ท่านแม่ทัพ ฝ่าบาทมีท่าทียังไง
มองไม่ออกเหมือนกัน ฝ่าบาททรงมีเรื่องที่ไม่อาจตรัสได้
คดีจูหลงครั้งนี้ พวกเขาจะทำบางอย่างหรือเปล่า
เป็นไปได้ เฟิงอิง เปลี่ยนผู้หนุนหลังพวกเขากำลังหาวิธีจัดการเขา เกาถังปิ่งเป็นสายลับเว่ยเฟิงอิง ยากจะเลี่ยงโทษ
แล้วต้องช่วยหรือไม่
ข้าก็คิดอยู่
รายงานท่านแม่ทัพเฉินกงหน่วยข่าวกรองขอพบ
เชิญเข้ามา
ศิษย์เฉินกง คารวะท่านแม่ทัพ
แม่ไม่ได้ต้องเข้าไปด้วย ทางนี้แล้วกัน ลุกขึ้นเถิด ตอนนี้ใต้หล้าต่างรู้จักเจ้าเป็นวีรบุรุษต้าฮั่นไม่จำเป็นต้องมาพิธีเหมือนเดิมแล้วนะ
เป็นอาจารย์หนึ่งวัน เป็นบิดาตลอดชีวิตเรื่องหน่วยข่าวกรองนั้นซับซ้อน ศิษย์ไม่มีเวลามาพบท่านอาจารย์ ละอายใจยิ่งนักโปรดให้อภัยศิษย์ด้วย
เรื่องของเจ้า ข้าได้รับรู้หมดแล้ว เสียใจกับเจ้าด้วยนะ
ขอบคุณท่านอาจารย์
มา ข้ายังสงสัยอยู่เลย หลายปีมาเนี่ย เหตุใดจึงไม่ได้ข่าวของซือจือเลยที่แท้เจ้าไปเดินเส้นทางของหน่วยข่าวกรองเข้าแล้ว
ศิษย์ไม่รู้ความเยาว์วัยเอาแต่เล่นสนุกผิดต่อคำสั่งสอนของอาจารย์ที่ให้
นั่งลงเถอะ นั่งสีนาง
ขอรับ
สื่อจือ เจ้าพูดเช่นนี้มันก็ไม่ถูกนะทุกคนย่อมมีปณิธานต่อให้เจ้าเข้ารับราชการก็ใช่ว่าเจ้าจะฝืนนิสัยตัวเองได้
ยังเป็นอาจารย์ที่รู้ว่าศิษย์คิดเช่นไร
เจ้ากลับมาก็ดีแล้วหน่วยข่าวกรองขาดกำลังคนข้าเหนื่อยหน่ายใจยิ่งนัก
อาจารย์เอ่ยปากเช่นนี้ศิษย์คงไม่กล้าปฏิเสธ
หน่วยข่าวกรองซับซ้อนมาก เจ้าต้องเตรียมใจให้พร้อมนะ คดีจูหลงได้รับการคลี่คลายแล้ว แต่เกาถังปิ่งดำรงตำแหน่งกองวิเคราะห์ข่าวมานาน ยากรับรองว่า จะไม่มีสายลับก๊กเว่ยหลงเหลืออยู่อีก
อาจารย์โปรดวางใจ ในเมื่อข้ากลับมาแล้ว ข้าจะสืบสวนให้ถึงที่สุด จะไม่ปล่อย ให้เล็ดลอด
ดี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 นี่ข้าบอกเฟิงอิงไปแล้วนะให้เจ้าไปแทนตำแหน่งของหลีเมี่ยวเขาคนเดียวคงจัดการไม่ไหวหรอกนะ
ลำบาก อาจารย์แล้ว
การประชุมครั้งนี้ ต้องมีข้อพิพาทแม่ทัพหลี่เหยียนจะคลี่คลายคดีจูหลงอีกครั้งคงไม่ยอมเห็นด้วยกับการยกทัพขึ้นเหนือง่ายๆแน่
ต้องให้ฝ่าบาทตัดสินพระทัย
ที่ข้ากังวลก็คือเรื่องนี้
ทำให้ดีที่สุดและปล่อยตามฟ้าลิขิต ไม่ต้องคาดเดามากไป
ขอรับ
ยังมีเรื่องจะพูดอีกเหรอ
แม้ที่ปรึกษาหยางจะทำผิดพลาด แต่หลายปีที่ติดตามท่านมาก็ตั้งใจทำงานทั้งยังจงรักภักดีต่อท่าน
เจ้าเสนอเขาเหรอ
ขอรับ ที่ปรึกษาหยางมีพรสวรรค์ศัตรูอยู่ตรงหน้าปล่อยไป คงน่าเสียดาย
ทำตามที่เจ้าพูด ไม่ปล่อยทิ้งไว้
จูเก๋อขงหมิงจะเรียกประชุม กล่าวว่ามีบางเรื่องต้องการปรึกษาต่อหน้า รอให้ข้ากลับมาก่อน หลังจากกลับมาแล้ว พวกเราก็ค่อยๆวางแผนกันนะ
ก่อนหน้านี้มีการประชุมไปแล้วไม่ใช่เหรอเหตุใดจึงประชุมอีกแล้วล่ะ
เขาเรียกประชุมเฉพาะกิจกล่าวว่าเป็นการหารือเรื่องยกทัพขึ้นเหนือ สื่อจือ
ขอรับ
ข้าอยากจะทดสอบเจ้าหน่อย การยกทัพขึ้นเหนือ ยกทัพครั้งที่สอง ในเรื่องนี้ เจ้าคิดเห็นเป็นอย่างไร
เมื่อมหาเสนาจะยกทัพขึ้นเหนืออาจารย์ไม่สู้ ยอมถอยสักก้าว
ความเห็นนี้ของเจ้าค่อนข้างแปลกใหม่นะ
ยืนหาปลาริมสระไม่สู้กลับไปถักแห เมื่อมหาเสนายืนกรานเช่นนี้ก็จะนำภัยมาสู่ตนเอง
ยังไม่อาจหลีกเลี่ยง
อาจารย์ยังจำดำรัสอดีตฮ่องเต้ได้หรือไม่
ต้องจำได้แน่ อดีตฮ่องเต้เคยตรัสกับจูเก๋อคงหมิงว่า เจ้าเก่งกว่าเฉาผี10 เท่า ช่วยสนับสนุนรัชทายาทได้หากไร้ความสามารถก็ให้เขาขึ้นครองราชย์แทน อดีตฮ่องเต้ เชื่อคำแนะนำของ จูเก๋อคงหมิงมาก และให้พระโอรส เคารพเกียรติเขา ดุจบิดาเลยนะ
ขึ้นครองราชย์แทนสี่คำนี้ เจตนาฆ่าชัดเจน
สื่อชื่อ หลายปีมานี้ เจ้าเติบโตขึ้นมากนะ <laughs> เจ้ากลับมาได้เวลาพอดีสวรรค์เข้าข้างข้าแล้ว
อาจารย์ ชมเกินไปแล้ว
ไปเถอะ
ศิษย์ขอตัวลา
หน่วยข่าวกรองสู่ฮั่นหนานเจิ้ง
อืม เอ๊ะ โต๊ะน้ำชานั่นหลีเหมียวใช้แล้วนี่ทำไมยังเก็บไว้อีกอะ
อ๋อข้าถามหัวหน้าเฉินเขาบอกไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้หรอกเอาออกไปเอาออกไป
อ๋อขอรับ
ยังจะเช็ดอะไรอีกเล่า ม่านบังตานั่นก็เอาออกไปด้วยเร็ว
ขอรับขอรับ
นี่ข้าบอกพวกเจ้าแล้วนะทุกสิ่งที่หลีเหมียวใช้แล้ว อย่าเหลือทิ้งไว้เอาไปให้หมดเร็ว
ช้าๆขอรับ
เสี่ยวเหอเอ้ยเจ้ามาสักที เจ้านี่ใจเย็นจังเลยนะ ฉะไหนเจ้าอยู่ในสภาพนี้ได้ล่ะ
เพื่อจับสหายทั้งปิงไงเล่า ย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย
ถูกทรมานเหรอ ข้าคิดไม่ถึงเลยว่า เจ้ากับไปตี้ จะร่วมกันเล่นละครแบบนี้
ละครเป็นเรื่องเท็จ แต่ราคาคือของจริง
เสี่ยวเหอ ข้าคิดไม่ถึงเลย ว่าจะดึงเจ้าเข้ามาเกี่ยว
ท่านส่งคำเตือนให้หวงอี้ คนในสายต้องตายเพราะว่าท่าน
เป็นนกฮูกนั้นชีวิตก็ไม่ใช่ของตัวเองแล้วก็แค่สายลับคนเดียว
ท่านรู้ไหมว่านางเป็นใคร แซ่ตี นามเย่ ญาติผู้น้องของข้า และภรรยาของไปตี้
เสี่ยวเหอ เราอยู่ในสายงานเดียวกัน ถ้าไม่ใช่เพราะหน้าที่ เราก็นับเป็นสหายที่ดี
นั่นน่ะสิ น้องข้าตายอย่างอนาถ ข้าเป็นอัมพาตท่อนล่าง ต้องขอบคุณพี่ชายที่แสนดีเช่นท่าน
หากเจ้าพูดเช่นนี้ ข้าก็ไม่มีอะไรจะพูด
ขอคำยืนยันจากท่าน3เรื่อง ลำดับคำสั่งลาดตระเวน กะดึกของกองวิทยาการทหาร ถ้าเป็นคนบอกหวงอี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว หัวหน้าเฉิน <laughs> ห้องเตรียมพร้อมให้ท่านแล้วนะขอรับของใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอกภายในเลย
อ๋อ ก่อนจะมีคำสั่งจะเป็นทางการ คำว่าหัวหน้านี้ อย่าเพิ่งใช้จะดีกว่า
แหมช้าเลยก็ต้องใช้อยู่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่กลับมาท่านยังไม่มีแม้แต่ที่พักเลยจะได้ยังไงเล่า
ขอบคุณหัวหน้าสุน
<laughs> หัวหน้าเฉินเกรงใจไปแล้วเป็นหน้าที่ข้าอยู่แล้วอ่ะ
ข้ามีธุระกับพี่เขยของเจ้า ไว้ข้าจะกลับมาดูทีหลัง
อ๋อได้เชิญขอรับ
ไม่ต้องกังวลเรื่องเหล่านี้ มารับช่วงต่อเถอะ
หัวหน้าเฝิง ท่านเป็นผู้ชักชวนข้าเข้าหน่วย แต่จากความสามารถของข้าไม่เพียงพอสำหรับงานนี้
แม่ทัพหลี่เหยียนก็บอกกับข้าแล้วแต่ทว่า
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ